สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนพฤศจิกายนนี้นะมีเรื่องอะไรกันบ้างโอ้โหบางคนบอกเห็นหัวใจมาแล้วเนี่ยนะพุ่งพุ่งมาด้วยเข็มนะพันมาด้วยเถาวัลย์นะไม้เลื้อยนะครับเขาบอกว่ามันจะมีเรื่องวุ่นวายจิตใจนะเออเรื่องกวนใจปัญหากวนใจเราว่ากันอย่างนั้นนะก็บอกว่าบางอย่างเป็นเรื่องเก่าบางอย่างเป็นเรื่องใหม่นะครับไอ้เรื่องเก่าก็ไม่ได้เคลียร์เรื่องใหม่ก็มาอ่ะไปกันต่อนะครับเขาพูดถึงอะไรการไว้ใจไว้ใจก็อาจจะโดนแทงหลังนะครับเออบางคนเนี่ยไม่โดนแทงหลังเฉยๆโดนเลื่อยขาเก้าอี้บ้างนะครับเตะตัดขาบ้างนะไอ้พวกอิจฉาเนี่ยมันเยอะบนโลกใบนี้นะครับนะถ้าพูดถึงสุขภาพก็ระวังปวดหลังด้วยนะว่ากันอย่างนั้นนะครับนะสุดท้ายท้ายสุดนะชาวราศีกรกฎเนี่ยแม่เขาบอกว่าจงมีสติถ้าพูดถึงในเรื่องของขับลงขับรถนะเขาบอกว่าต้องมีสตินะระวังอุบัติเหตุนะครับนะแต่ถ้ามองในมุมมองที่ดีนะเขาบอกว่าเอ้ยคุณเองเนี่ยนะเริ่มเห็นทางสว่างในชีวิตแล้วต่อให้ชีวิตเจออุปสรรคปัญหานะอะไรมาพัวพันมันก็สู้ความมีสติกับความอดทนของชาวราศีกรกฎไม่ได้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับชาวราศีกรกฎขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ